เอาคาเฟอีนออกจากกาแฟได้ยังไงโดยไม่ใช้สารเคมี วิธี Swiss Water Process ที่ไม่ใช้สารเคมี 100% และนิยมใช้มากในวงการกาแฟ Specialty เริ่มจากนำเมล็ดกาแฟดิบมาแช่น้ำร้อน เพื่อดึงทั้งคาเฟอีนและสารรสชาติ ออกจากเมล็ดกาแฟชุดแรก น้ำนี้เรียกว่า Green Coffee Extract หรือ GCE คาเฟอีนที่ออกมาจะถูกกรองออกด้วยถ่าน รสชาติยังคงอยู่ จากนั้นนำเมล็ดชุดใหม่มาแช่ใน GCE ที่เต็มไปด้วยสารรสชาติ คาเฟอีนจึงเป็นสิ่งเดียวที่ออกจากเมล็ด ผลลัพธ์คือเมล็ดกาแฟที่ยังคงรสชาติดั้งเดิมไว้ แต่คาเฟอีนลดลงถึง 99.9%ไม่ใช้สารเคมีรสชาติเต็มๆ นี่แหละ Swiss Water Process แต่ยังมีอีกวิธีสุดล้ำ CO2 Process ใช้น้ำร้อนแช่เมล็ดกาแฟในถังแรงดัน จากนั้นฉีดคาร์บอนไดออกไซด์ในสถานะ supercritical เข้าไป จับเฉพาะคาเฟอีน สถานะ supercritical คือสถานะที่ไม่ใช่ของเหลว 100%และไม่ใช่ก๊าซ 100%แต่มีคุณสมบัติของทั้งสองอย่างรวมกัน คาร์บอนไดออกไซด์จะดึงคาเฟอีนออกมา แต่ปล่อยสารรสชาติไว้ ผลลัพธ์คือกาแฟปลอดคาเฟอีน รสชาติดีเหมือนเดิม ทั้งสองวิธีนี้ปลอดภัยและรักษารสชาติกาแฟไว้ได้ดีที่สุด